ข่าวด่วนครับทุกคนกำลังจะเป็นศึกค่ายเพลงหรือเปล่านะ ระหว่างอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำและอาจารย์จินนี่ภูไทยครับ หรือแค่เกิดการเข้าใจผิดแค่นั้นครับ สืบเนื่องมาจากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ ได้มีการโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะครับทุกคน โดยมีข้อความที่บอกว่าเลิกปั่นกระแส ไม่เลิกก็ยิ่งเงียบ มีข่าวก็พอมีคนเว่าถึง รู้ไม่เท่าทันก็เป็นเหยื่อนะครับ เขาแค่ผิตีเลิกกันซื้อๆนะครับ นี่คือข้อความที่อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ย โพสต์แบบนี้ขึ้นมาครับ แต่ว่าอาจารย์ไหทองคำเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อนะ ว่าเป็นใครอะไรยังไงครับ หลังจากนั้นครับอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับก็ได้มาแชร์โพสต์นี้ครับทุกคนซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับ ซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์อย่างนี้เนี่ยคนที่มีกระแสในช่วงนี้ก็คือน้องกระต่ายพรรณนิภา แล้วก็คุณครูไพบูลย์นั่นเองซึ่งเพิ่งเลิกลากันไปภายในไม่กี่วัน แล้วก็เป็นกระแสร้อนแรงบนโลกโซเชียลนะครับ อาจารย์จินนี่ภูไทยก็ไม่รอช้าเลยครับ ก็แชร์โพสต์นี้ต่อแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า ถ้าเป็นแบบนั้นอีหลีก็ถือว่าตั๋วผมนำครับในห้าง ถ้าตั๋วครูบาอาจารย์ได้เนี่ยไม่ธรรมดาเด้ครับคน รับรองบ่เจริญครับ ผมกสิไม่เอาไว้แหละครับอาจารย์ไม่มีจุดยืนในวงการต่อไปครับนะครับ ก็คือถ้าทำแบบนี้ถ้าโกหกอาจารย์จินนี่จริงๆเนี่ยอาจารย์จินนี่ก็ไม่เอาไว้เหมือนกัน จะทำให้ไม่มีจุดยืนในวงการเลยครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่ากระต่ายพูดอีหลีนะครับ น้องมีใบหย่าและบอกผมว่าเลิกกันอีหลี ด้วยความหลูโตนและเอ็นดูกระต่ายนะครับ ในสายตาผมน้องยังไม่เคยโตเลยนะครับซ้ำเด็กหน่อยผู้เก่านะครับผมเนี่ยก็เลยดูแลทำเพลงสร้างเพลงให้น้องมีผลงานเพื่อมีเงินและก็ดูแลครอบครัวนั่นเองครับ สิ่งที่น้องผิดพลาดมาเนี่ยกะเตือนและเป็นบทเรียนราคาแพงครับ ไม่ให้เกิดซ้ำต่อไปอยู่ให้อยู่ในเส้นทางที่ดี ถ้าดีไม่ได้ผมก็จะไม่เฮ็ดต่อครับในห้าง แรกๆผมก็คิดคือกันครับในห้างมีความย่าน ผมเลยให้น้องเซ็นสัญญานำครับ ถ้ามื้อใดเพิ่นดีกันหรือคืนดีกันเนี่ยผมก็พร้อมให้กระต่ายนะครับ กลับไปหาคุณครูไพบูลย์นั่นเอง หลังจากหมดสัญญานะครับ ยอม ไม่ขวางทุกประตู เอาใจซอยนี้ได้ครับในห้าง อย่าให้เป็นคือในห้างคิด ผมเชื่อว่าต่ายไม่กล้าตั๋วนะครับ อาจารย์จินนี่ภูไทยนี่นะครับทุกคน นะ สรุปอะไรยังไงนะ คือต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เนาะทุกคนตั้งแต่น้องกระต่ายพรรณนิภาแล้วก็คุณครูไพบูลย์เลิกลากันไปเนี่ยก็มีต้องบอกว่าชาวเน็ตแตกเป็น2เสียง อีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าสร้างกระแส อีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าเลิกลากันจริงๆเป็นกำลังใจให้กระต่ายพรรณนิภานั่นเองครับแล้วก็เป็นไวรัลมากๆเลยนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็เร็วๆนี้น้องกระต่ายพรรณนิภากำลังจะมีผลงานเพลงนะครับกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะก็ต้องพูดไว้แบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาจารย์จินนี่ภูไทยเด็กก็ได้ออกมายืนยันนอนยันแล้วว่าน้องมาพร้อมกับใบหย่าจริงๆแล้วไม่ได้โกหกแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากให้แฟนคลับเนาะเปิดใจครับยอมรับชมผลงานน้องในอนาคตต่อไปนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าอาจารย์จินนี่ภูไทยก็เป็นคนที่มีเมตตานะครับทุกคนที่เอ็นดูน้องเนาะต้องบอกว่าเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ในการกลับมาครั้งนี้ของกระต่ายเนี่ยก็มาพร้อมแบบก็เหมือนเด็กคนนึงอ่ะในสายตาอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับเนาะ นะอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก็นะแรง ต้องบอกว่าแรง คือแต่ละคนคือแรงต้องบอกแบบนี้นะครับคือต้องบอกว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยท่านก็ไม่ได้โพสต์แบบว่าออกชื่อหรือว่า พูดถึงใครแต่ว่าทุกคนก็คือพูดก็คือเจาะจงได้ไง ถ้าพูดแบบนี้คือรู้เลยถูกไหมฮะ รู้เลยว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยหมายถึงใครใช่ไหมครับนะ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้อุ้มอิ่มรออ่านคอมเมนต์รออ่านคอมเมนต์จริงๆนะครับ เรื่องชาวบ้านคืองานของเราเรื่องชาวบ้านคืองานของเราต้องบอกแบบนี้เอาวันนี้ต้องบอกว่ามีข่าวหลากหลายมากนะครับที่อัปเดตลงช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจนะครับก็ฝากทุกคนนะตัดสินกันเอาเองเนาะสำหรับ FC แฟนคลับแต่ว่าก็ เราอะ คือเป็นคนเสพศิลปินน่ะมี่มองว่าอยากให้ดูที่ผลงานมากกว่านะครับเรื่องส่วนตัวเนี่ยควรตัดออกไปนะควรตัดออกไปแล้วก็ไม่อยากให้ เอาประเด็นเรื่องส่วนตัวเนาะมาเป็นประเด็นนะครับเนาะ โหอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกแฮชแท็กเลยนะเลิกกันปั่นกระแส อ๋อท่านไม่ได้บอกว่าเลิกปั่นกระแสท่านบอกว่าเลิกกันปั่นกระแส ก็นะครับก็คือประมาณนี้เลยจากข้อความที่อิมได้อ่านก็คืออาจารย์จินนี่ภูไทยเนี่ยก็ประมาณว่า คือไม่ได้แบบ จะมาพูดให้ร้ายอาจารย์ประจักษ์ชัยแต่บอกว่า อย่าให้เป็นเหมือนอาจารย์ประจักษ์ชัยหรือนายห้างประจักษ์ชัยคิดนะครับผมเชื่อว่าต่ายไม่กล้าตั๋วนะครับอาจารย์จินนี่ภูไทย นะครับ เนาะ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาได้แล้วซึ่งอิมมองว่าตอนนี้คืออ่ะแล้วก็ feedback อีกหนึ่งก็คือแฟนคลับเนี่ย กับการมีผลงานกับน้องอุ๋งอิงก็ชาวเน็ตก็เสียงแตกเหมือนกันเป็น2เสียงเนาะ จริงๆบางคนก็อยากให้ร่วมงานบางคนก็ดูที่ผลงานบางคนก็ไม่อยากให้อุ๋งอิงร่วมงานอะไรแบบนี้ คือ เสียงแตก เสียงแตกนะครับ เอาเป็นว่าคือแล้วแต่ในห้างแล้วแต่ผู้บริหารดีกว่า ส่วนอุ้มอิ่มนะสำหรับตัวอุ้มอิ่มเองเนี่ย support ผลงานศิลปินแค่นั้นจบ นะครับ support ผลงานศิลปินแค่นั้นจบเลย นะครับ หรือว่าทุกคนคิดเห็นยังไงนะ ส่วนอุ้มอิ่มคือ นะครับส่วนอุ้มอิ่มข่าวกระแสคือ no comment น่ะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวขออนุญาตไม่ยุ่งดีกว่า คือกระต่ายพรรณนิภาเราก็ชอบผลงานเขานะครับ แล้วก็เรารอ support อุ๋งอิ๋งอยู่แล้วเนาะต้องบอกว่าอุ้มอิ่มรอ support ผลงานอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าน้องจะร้องกับใครหรือว่าอุ๋งอิ๋งจะแสดงกับใครนะครับ อุ้มอิ่มก็คือนะ support รอซับอุ๋งอิ๋งเท่านั้นเลย ต้องบอกแบบนี้ นะครับ หรือแฟนๆว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับนะ โอเคนะครับทุกคนก็ตามนั้นนะครับ วันนี้คือข่าวแบบสดๆร้อนๆเลย ที่นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ย ท่านก็คือได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับ ท่านโพสต์เอาไว้เมื่อ 2 วันที่ผ่านมา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อาจารย์เจนนี่ภูไทยน่าจะนะครับเพิ่งได้มาอ่านข้อความ นี้ นะครับเพิ่งได้มาอ่านข้อความนี้นะครับ แล้วก็ นะท่านก็เลยได้มีการแชร์ออกมาแค่นั้นเองครับทุกคน แล้วก็มันก็มีนะกำลังมี feedback ประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมานะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะใจเย็นๆกันนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ